วันนี้มาลองดูนะครับ ลองว่า ไม้รุ่นใหญ่สำหรับเตาซุปเปอร์ซัน ผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครใส่ไม้ใหญ่เท่าขนาดนี้ไหมนะ วันนี้ผมจะลองกับเตาตัวที่ผมทำไว้นะ จะดูซิว่ามันจะติดเป็นถ่านหมดไหม หน้าของไม้นะอันนี้ผมไม่ได้วัดนะครับ ความสูง ประมาณสัก นี้เลย2นะครับ ไม่ผ่านะครับไม่ผ่าไม่เลื่อย ผมจะลองดูนะครับ ว่ามันจะสุกหมดไหมแล้วก็เป็นถ่านหรือเปล่า ผมจะใช้ไม้สองรุ่นนี้ ไม้สองท่อนอันนี้ใส่ไปในเตาเลยแล้วก็จะใช้ไม้เล็ก แซมข้างนะครับกับเตาระบบไฟวนนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ฟืนกันนะครับ เข้าเตาไม่ได้นะครับจากหน้า10ผมเปิดออกมาหน่อยหนึ่งนะครับเปิดปีกออกมาหน่อยหนึ่ง จะยัดให้เข้าทางดุ้นนี้นะผมไม่ผ่า ไม่ซอย จะใส่ทางดุ้นนี้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน มา ผมเปิดหน้าไปหน่อยหนึ่งแล้วนะไม้ท่อนใหญ่ ยัดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า ไปซอยกันหรือเปล่าอีก เปิดให้แค่เข้าได้นะ เดี๋ยวขอเวลาเรียงให้เต็มก่อนนะครับ อันนี้ผ่านไปแล้วเกือบ15 นาทีคือประมาณ14 นาทีกว่านะครับแล้วดูนะครับ อันนี้กล้องมันไม่เห็นนะครับ เริ่มจะมีแก๊สพุ่งออกมาแล้วนะ เริ่มมีแก๊สพุ่งออกมาเลยนะครับ น้ำมันผมเปิดน้อยๆนะเพราะว่า เมื่อกี้พลาดครับ ผมเอาขยะใส่ไปเศษถุงพลาสติก มันไม่ค่อยติดไฟมันชื้นมันเปียก แก๊สติดแล้วนะครับ ตอนนี้มันกินอากาศไม่พอผมเอาพัดลมเข้าไปช่วยนะ ติดได้สักพักแล้วนะแต่ผมเอาให้แน่ใจผมก็เลยลองเปิดดูใหม่ เดี๋ยวรอชมถ่านทีเดียวเลยนะครับ นะครับตอนนี้7 โมง ลองมาเปิดดูนะครับว่าถ่านเมื่อวานที่ใส่ไม้ใหญ่ไว้เป็นยังไง จะเป็นถ่านไหม ตอนนี้ผมตักดินออกไปแล้วนะครับ ยังอุ่นๆอยู่เลย ผลลัพธ์ที่ได้ ไม้เล็กที่แซมไว้เป็นถ่านนะ ก็ยังร้อนๆอยู่เลยนะ เรามาดูไม้ใหญ่กัน ในสะเดา นี่นะครับหนึ่งท่อน เห็นแล้ว เป็นนะครับ แต่จะเป็นหมดไหม มาดูอีกท่อนกัน ท่อนนี้อีกหนึ่งท่อนนะครับ เป็นนะครับ แล้วก็ไม้ฉนวนที่อยู่ตรงนี้ ท่อนยาวอีกหนึ่งท่อน เดี๋ยวผมจะทำการเทให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับถ่านที่ได้ ก็จะเห็นเลยนะครับว่า เป็นถ่านหมดนะครับ เป็นถ่านหมดเลย แต่ไม้ใหญ่อันนี้เรามาดูไม้ใหญ่กันหน่อยนะครับ เป็นถ่านแต่ เป็นถ่านไม่หมดนะครับ ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง นี่นะครับไม้ใหญ่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง เป็นถ่านไม่หมดนะครับ ที่เหลือ สุกหมดนะครับ นี่ไม้ใหญ่ที่ทับที่ลองเผาหน้า10เห็นเลยว่าเป็นถ่านไหม้หมดนะครับ ได้แค่ครึ่งเดียว แต่ผมว่ามันก็ใหญ่ อย่าตามไม่เข้า <laughs> แม่คงไม่มีใครเคยเผาใหญ่ขนาดนี้มั้ง นี่ถ่านที่ได้นะครับ ที่เหลือเป็นถ่านหมด และนี่คือหน้าตาของเตาเรา ยังออกไม่หมดนะ ขอบคุณนะครับที่รับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ